มาทำตามมาตรการนะครับก็เดี๋ยว ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาช่วยตรวจด้วย
ครับครับครับ
ปกติรับทำรถดัดอะไรอยู่บ้างไหม
ไม่
ไม่เป็นอะไร ที่ล้ออยู่ไหม
ไม่ครับ
พอดีทางพาณิชย์จังหวัด ทางก็ไปดูทาง ก็จะได้ดูว่ามีไม่มีมา
มา คนโดน
นี่คือมันแต่งมันนี่ก็ดัดแปลง
ไม่ใช่นี่พอดีถังน้ำมันมันตันเลยเอานี่จะ แล้วก็ยกเครื่องตัว รถมันทำมาก่อนแล้วครับแต่ว่าจะเอามาแต่ว่าตอนนี้ก็ปราบปรามเราก็ อยากจะให้มัน
จะไปดัดมันไม่
สีวิบากครับ
แล้วมันก็ไม่
ถ้าเขาจำหน่ายเนี่ยจะมีความผิดนะครับ ครับแต่ถ้า ของเป็น
ติดรถมาแล้วก็ถอดออกมาวิ่ง
ครับ อืม
ตอนนี้คือพวกที่ถูกจับแล้วก็มาเปลี่ยนท่อ เลย เขามีไอ้ทางส้ม พอดีแจ้งยอดไปแล้วเขาไม่มา ไม่ เงินไม่พอยังไง ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ
นี่นานแล้วเนี่ยหญ้าขึ้นหมดแล้ว
ครับ
จอดไว้นานแล้ว
นานแล้วครับ
หญ้าขึ้นหมดแล้วสปนะ ตรวจสอบดูเลขรถเลขอะไรอย่างนะ
ครับครับ
นะเจ้าของร้านนะ
ครับ ครับนะครับ
ให้ความร่วมมือหน่อยนะไปคัน
ครับ ครับเราก็มันรถมันเยอะครับ
รถของใครอะไรยังไงดูลงทะเบียน เช็คยังไง
ครับพี่ก็
นี่ท่านรองผู้บังคับการ ของร้านใช่ไหมครับ เป็นรองผู้การตำรวจก็มา มีทีมงานของพาณิชย์จังหวัดด้วย นะครับพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ ทางเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีมาตรการเรื่อง รถซิ่งเรื่องอะไรอยู่ทราบแล้วการร่วมกันนะครับระหว่าง ฝ่ายตำรวจแล้วก็พาณิชย์จังหวัดนะครับทางอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็ขนส่งจังหวัดร่วมกันออกตรวจสอบร้านค้าต่างๆ ซึ่งอาจจะเข้าข่ายที่จะเป็นผู้สนับสนุนให้มีการแข่งรถในทางนะครับก็ปรากฏว่าวันนี้ที่เรามาสุ่มตรวจในพื้นที่อำเภอละงูก็ยังไม่ปรากฏเป็นความผิดนะครับก็มีการให้คำแนะนำแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วยในตัวเพื่อไม่ให้ไปสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้ไปหลงผิดในเรื่องของการไปแต่งรถซิ่งแล้วออกมาสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนนะครับ
ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายในการเข้มงวดเริ่มตั้งแต่วันไหนด้วยนะครับมาตรการตรงนี้ครับ
คือมาตรการนี้เนี่ยได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงระดมกวาดล้างนะครับเพิ่มความเข้มข้นตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนไปจนถึง 30 มิถุนายนสิ้นเดือนนี้นะครับก็จะเห็นว่าตำรวจก็จะเข้มข้นในเรื่องของการตรวจสอบตรวจยึดรถที่ดัดแปลงแต่งซิ่งแล้วก็มีการเฝ้าระวัง รวมถึงร้านค้าต่างๆที่เป็นเป้าหมายร้านอู่ซ่อมรถต่างๆก็เราก็ตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน เคยมีตำรวจแต่งรับเลยไหมไม่ครับ มีนะ มีขายอะไร
ไอ้นี้รถคอมเตอร์มาเปลี่ยน
รถเขาแต่งมาก่อนแล้วแต่พวกนี้นี่รถแต่ง
อันนี้นะครับ
นี่
รถเขามาซ่อมใส่เปลี่ยนล้อแม็กครับ
นี่มันรถแต่งไว้ซิ่ง
ดูโคลนเหรอครับไม่ใช่แต่งยังไง เขาแต่งมาจากที่อื่นผมหน้าที่เขาบอกว่าผมเปลี่ยนล้อนะครับ
นี่ไปวิ่งบน ถนนทั่วไปก็รับรองว่าโดนเลยครับถ้าไปวิ่งทั่วไปนี่แล้วไปเสียงดงเสียงดังเรื่องไงโดนแน่
มีเกินแน่นอนเดซิเบล
ช่างขนส่งเข้ามา
ฟังกับหูก็รู้แล้วไม่ต้องวัดกับเครื่อง
ค่ามันเท่าไหร่ครับ ค่าประมาณเท่าไหร่
ถือว่าช่วยเหลือผู้ปกครองที่ลูกเขากำลังออกมาผิดลู่ผิดทางนะพี่ได้บุญ